เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ตัวบ้านสภาพดีเลย บ้านเชิงเขา พื้นที่เยอะครับ บ้านสวนบ้านไร่บนพื้นที่สี่ไร่สองงาน ไฟฟ้าประปาพร้อมครับ ไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้าน แต่อยู่เชิงเขาสวยงามมากๆ บรรยากาศก็ดีนะครับ วิวดีด้วยมองเห็นโปร่งโล่งสบายเลยอยู่บนที่สูง ตัวบ้านก็รีโนเวทนิดหน่อยครับ เหมาะอยู่อาศัยครับรีโนเวทอยู่อาศัยสบาย ติดถนนคอนกรีต ห่างถนนสี่เลนเข้ามาแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง โฉนดครุฑแดงน้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ เอกสารสิทธิ์ถูกต้องครบถ้วน แปลงนี้อยู่บ้านทับค้อครับอำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตร ท่านใดสนใจกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ไร่ละ สามแสน บาทครับ มี สี่ ไร่ สอง งาน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ